มื้อนี้ กะสิ พาพี่พาน้อง มาเฮ็ด ไม้กวาด ที่เหลาตอนเช้านี่แหละพี่น้อง เฮากะสิเอา ใส่ขวดนี่ เป็นอุปกรณ์ กับไม้ เอา ก่อนอื่นไขฝา ออก เอาไม้ซบ กราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ กะยินดีเข้าสู่ช่องลุงลัยบ้านนา คือเก่าคือเดิมพี่น้อง อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่า บ่ได้ไปไส กินข้าวแล้วก็มาฮั้วมาสวนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ มาเฮ็ด ไม้กวาด ลองเบิ่ง จักสิเป็นบ่เป็น หลังจาก เฮาเอาไม้เอาขวดใส่ กะสิ ตีตะปูพี่น้อง ตีตะปู ตีตะปูเบิ่ง ง่วง บ่ตรงล่ะ เป็นอย่างนี้ เรียบร้อย ตีอีก ตีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ใส่อีก เดี๋ยวมันจะบ่อยู่ โอเค เรียบร้อย ต่อไป อุปกรณ์ เจาะฮูเนาะ เจาะฮูก้นขวด แทง อุ้ย คือบ่อยากถืก ก้นขวด มื่นลึดๆ ลองเบิ่ง พี่น้อง สิเป็นบ่ โอ้ หลังจากเฮาเจาะเสร็จแล้วพี่น้อง เอาอันนี้มาเสียบ เอามาเสียบ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ สิเป็นอยู่บ่ ลองเบิ่ง มันสิเป็นไม้กวาดให้อยู่บ่พี่น้อง กำลัง เป็นบ่น้อ เป็นบ่น้อ ฮูหลายคัก ไม้กะที่ไอ้เหลา มื้อเช้านี่แหละพี่น้อง ก็เอามาเฮ็ด ตอน บ่ายๆ มันสิเป็นบ่ ยัดจนเต็มโกนนี่เบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เต็มง่ายอยู่บ่นี่ ห่างหลายกะเสริม อุ๊ย เริ่มแน่นละ แต่แรกหลวมๆ พี่น้อง บัดนี้แน่น เริ่มแน่นขึ้น แน่นขึ้นแล้ว โอ้ย โดนเติบพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ลองเบิ่ง มันสิเป็นรูปใด ใกล้ละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เป็นคันแรกของลุงลัยที่เฮ็ด จักสิออกมารูปใด ไม้กวาด กวาดได้หมดทุกอย่าง ใยแมงมุมก็กวาดได้ กวาดขี้เหงื่อใบตอง กวาดได้พี่น้อง แล้วพี่น้อง ไม้กวาดก้านมะพร้าว เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอ้า ขี้ร้ายงามก็บ่ว่ากัน กวาดได้พี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ถ้ามันหักก็ถอดออก แล้วก็เหลาตัวใหม่เข้ามาเสียบแทนได้พี่น้อง ก็ถือว่าไคเข้าท่า บ่ได้มัด แน่นพี่น้อง แน่น เฮ็ดจั่งใดก็แน่น ตะปูก็ตีรัดคอตัวนี้นำ เพื่อบ่ให้มันถอน เอ้า สำหรับคลิปนี้ เฮ็ดไม้กวาดใยแมงมุม หรือว่ากวาดขี้เหงื่อใบตอง ก็ได้หมด สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ที่ติดตามรับชมช่องลุงลัยบ้านนามาตลอด มื้อนี้กะทำไม้กวาดก้านแรกของลุงลัย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เอ้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม